ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม ครับสิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินตกเบิกวิทยฐานะนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้แจ้งหนังสือเรื่องการเบิกจ่ายเงินวิทยฐานะและค่าตอบแทนรายเดือนนะครับของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2557 นะครับซึ่งผู้ที่จะได้รับเงินตกเบิกวิทยฐานะ ก็คือผู้ที่มีอำนาจลงนามคำสั่งนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2553 ถึง 30 กันยายน 2555 ทุกวิทยฐานะนะครับให้เขตทำเรื่องเบิกจ่ายนะครับให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 27 ธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ของเราจะได้ช้าหรือได้เร็วตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขตจะต้องตั้งเรื่องเบิกไปที่สพฐ.นะครับยินดีกันทุกท่านเลยนะครับ มาที่สพป.นครพนมเขต1นะครับทางท่านมงคลรุณธาตุนะครับรองผอ.สพป.นครพนมเขต1นะครับแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการ ในสังกัดสพป.นครพนมเขต1นะครับบอกว่าทางครุสภา โดยคณะอนุกรรมการจัดงานวันครูปีพุทธศักราช 2557 จัดให้มีการประกวดวาดภาพนะครับเนื่องในโอกาสวันครู ปีพุทธศักราช 2557 นะครับเพื่อส่งเสริมให้เห็นความสำคัญและก็คุณค่าของครูและรำลึกถึงพระคุณของครูนะครับรายละเอียดต่างๆก็ส่งไปตามประกาศการประกวดวาดภาพนะครับเพราะนั้นทางสพป.นครพนมเขต1ก็ประชาสัมพันธ์การจัดประกวดวาดภาพดังกล่าวนะครับในช่วงนี้นะครับหลายเขตพื้นที่นะครับมีการโยกย้ายทางผู้บริหารและก็คุณครูนะครับทางสพป.นครพนมเขต1นะครับตอนนี้ก็ใกล้คลอดแล้วนะครับสำหรับโรงเรียนที่ยังไม่มีผู้บริหารนะครับทางท่านมารุตอุปริสากรนะครับผู้อำนวยการสพป.นครพนมเขต1นะครับได้แจ้งหนังสือไปยังผู้บริหารในสังกัดสพป.นครพนมเขต1บอกว่าให้แจ้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานบริหารนะครับที่เขียนคำร้องขอย้ายไว้นะครับตั้งแต่วันที่1ถึง15สิงหาคม ตอนนี้ทางสพป.นครพนมเขต1นะครับให้ท่านผู้บริหารที่เขียนย้ายไว้นะครับช่วงระหว่างวันที่1ถึง15สิงหาคมได้จัดส่งเอกสารประกอบการประเมินศักยภาพผู้บริหาร ตามรายละเอียดที่ทางสพป.นครพนมเขต1ส่งไปใน Smart Office นะครับ ส่งเขตพื้นที่นะครับภายในวันที่15จำนวน15ชุดนะครับที่กลุ่มบริหารงานบุคคล ภายในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับหลายโรงเรียนตอนนี้รอผู้บริหารอยู่นะครับ นอกจากนั้นมาที่สพป.นครพนมเขต2นะครับท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชได้แจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนในสพป.นครพนมเขต2นะครับบอกว่าจะมีการประชุมชี้แจงการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อรองรับการประเมินภายนอกรอบ3ในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะครับที่ห้องประชุมของสพป.นครพนมเขต1นะครับเขต2นะครับเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ขอให้ผู้บริหารโรงเรียนที่จะได้รับการประเมิน คุณภาพภายนอกรอบ 3 จากสมศ.นะครับไปประชุมนะครับวันที่ 11 พฤศจิกายนก็ให้นำแบบบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเกี่ยวกับการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในที่ลงลายมือชื่อผู้บริหารนะครับและก็ประทับตาโรงเรียนมาในวันประชุมด้วยนะเพื่อให้ผู้อำนวยการสพป.นครพนมเขต 2 ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงและนอกจากนั้นโรงเรียนนะฮะจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานการดำเนินงานประกันคุณภาพเพื่อรองรับการประเมินภายนอกนะครับแล้วก็ทางเขตพื้นที่ก็จะได้ออกประเมินภายในซะก่อนนะฮะก่อนที่ภายนอกจะมานะครับทางเขต 2นะครับโดยท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับตอนนี้ก็แจ้งหนังสือออกคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณครูที่จะได้ย้ายนะครับจำนวน53รายนะครับใครเป็นใครก็ดูเอานะครับ53รายนี้นะครับ ทางนครพนมเขต2นะครับให้ท่านผู้บริหารนะครับได้มาลงนามนะฮะกรณีที่ไม่มีวิทยาฐานะแล้วก็ดำเนินการภายในวันที่8พฤศจิกายนคือวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็สามารถส่งตัวปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนใหม่นะครับภายในวันที่15พฤศจิกายนอันนี้คือส่วนของคุณครู ทีนี้มาส่วนของท่านผู้บริหารนะครับ เจริญพรคำจารย์พูดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้สพป.นครพนมเขต2นะครับโดยท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับได้มีคำสั่ง ย้ายและแต่งตั้งข้าราชการครูสายผู้บริหารศึกษานะครับตอนนี้ย้ายออกมาแล้วมีคำสั่งแล้วทั้งหมด20กว่ารายนะครับให้ไปปฏิบัติงานที่โรงเรียนใหม่จำนวน11รายมีดังต่อไปนี้นะครับ11พฤศจิกายนนะครับ มีดังต่อไปนี้นายบรรจงภูกิ่งหินไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนท่าอุเทนนางดารุณีวีระชานนท์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากถวยท่าอุเทนนายนครราชอันสุขไปเป็นผู้อำนวยการชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้วท่าอุเทนและทราบว่าวันนี้จะมีการบายศรีสู่ขวัญด้วยนะครับก็เรียนเชิญท่านที่รักนะท่านนครราชนะครับนางสาวปราณีศรีทรงนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเวินพระบาทท่าอุเทนนายสมยุทธศรีวรขันธ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงนาศรีดาท่าอุเทนนายพนมพุทธาผานะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนไตรราชวิทยาคารอำเภอท่าอุเทนนายธนกฤษพรเดชาวัฒน์นะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแดงนายพัฒนาแก้วดีนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน ห้วยพระท่าอุเทนนายทรงศักดิ์เดชขันนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดน้ำใสอำเภอนาว่านางวิไลวรรณโสรินนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาพระโนนห้วยแคนอำเภอนาว่า นายชิราวุฒิบุพสิรินะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนพัดไทยอำเภอนาว่า นายอดิศักดิ์วงชูนะครับรองผู้อำนวยการเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนประสานมิตรอำเภอนาว่า นายสุดใจยะภักดีนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาน้อยอำเภอนาว่า นายจิรวัฒน์วงพิมพ์คำนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนทองอำเภอบ้านแพง นายเทิดศักดิ์หอมสมบัตินะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเรือโพนสวรรค์ นายสุรชัยบุญยศรีนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนงาม ศรีสงครามนะครับนายวิบูลย์ชัยปิตพรมนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทมนายปราโมทไตรยขันธ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำแม่นางศรีสงครามนายปัญญาสุทธิบทนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาหนองหวายศรีสงคราม และก็ลำดับสุดท้าย20นะครับนายเสงี่ยมโมธรรมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดีวิทยาอำเภอนาทมนะฮะก็ยินดีกับทุกท่านก็แล้วกันนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับท่านผอ.สุชาติพินิจกิจย้ำมาอีกนะครับว่าโรงเรียนชุมชนบ้านชัยบุรีนะครับรับสมัครลูกหลานนะครับสาขาประถมวัย1อัตรานะครับเงินเดือน 9,140 บาทนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายลูกหลานนะครับที่โรงเรียนชุมชนบ้านชัยบุรีครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมมหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
ครับก็ในช่วงนี้ครับเป็นเรื่องของการบ้านการเมืองครับมหาวิทยาลัยนครพนมก็เป็นแห่งหนึ่งครับที่ลงนามสนับสนุนในเรื่องของการต่อต้านพรบนิรโทษกรรมครับท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมมีเหตุผลอย่างไรครับทางท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์ เลาหะศิริวงศ์ฟังครับ
อธิการบดีแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งมีสมาชิกอยู่27สถาบัน ก็มีอธิการบดี25สถาบันได้ลง มติออกแถลงการคัดค้านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ประเด็นหลักที่ที่ประชุมอธิการบดี ไม่เห็นด้วยกับพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ กรณีที่ถ้าพระราชบัญญัตินี้ออกมาใช้แล้วเนี่ย ก็จะ มี คนที่มี คดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน พ้นผิดไปด้วยนะครับซึ่ง เรามองว่าตรงนี้เป็นการ สร้างมาตรฐานที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ สังคมโลกเนี่ยคงจะรับไม่ได้ถ้าเรา ให้พระราชบัญญัตินี้ผ่านออกมานะครับ เพราะว่า ขณะนี้มหาวิทยาลัยทั้ง27แห่งเนี่ยเราทำโครงการ บัณฑิตไทยไม่โกงเราพยายามจะปลูกฝังให้นักศึกษา ของแต่ละสถาบัน
ครับมีจิตสำนึกในการที่จะไม่คอร์รัปชันนะต้องสร้างมาแต่เด็กๆนะฮะในทางมหาวิทยาลัยของเราก็เลยมีการลงนามต่อต้าน กฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งจะเป็นการให้อภัยแบบยกเข่งนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลของทางมหาวิทยาลัยนครพนมนะฮะ เอาละครับ